อำลาหน้ากลมบอกลาแก้มอ้วน bye bye เหนียงย้อยยาน
บ๊ายบายเหนียงย้อยยาน
สวัสดีค่ะสำหรับคลิปนี้นะคะหลินก็จะมาพาเพื่อนๆชาวชะนีอยากสวยทุกคนมาออกกำลังกายหน้ากันนะคะ บริหารหน้าเรียวนะคะ บอกลาหน้ากลมแบบบอกลาเหนียงยันยานเนี่ยค่ะที่มีอยู่ตอนนี้ <laughs> แล้วก็ขยับใบหน้าไปพร้อมๆกันนะหลินคาดมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันโอเคว่ะท่าพวกนี้แล้วก็เราจะทำไปทุกๆวันบวกกับการออกกำลังกายร่วมด้วยนะคะ แล้วก็ดื่มน้ำให้เยอะๆนะคะ เรามาเริ่มต้นด้วยการ warm up เลยนะคะ ก็คือหลินจะหันซ้ายขวาทั้งหมด 6 ครั้งนะคะ เริ่มค่ะ 1 2 นั่งตักตัวตรงๆนะคะ 3 4 5 6 ครบแล้วนะคะเมื่อ warm up เสร็จเรียบร้อยแล้ว เดี๋ยวเราจะมาเริ่มต้นที่ท่าที่ 1 เลยนะคะ หลินจะพูดคำว่า x กับ O สลับกันนะคะ โดยที่ใช้คำให้แบบใช้ปากทำให้มันชัดมากที่สุดไม่ต้องห่วงสวย โอเคป่ะ ทำปากให้มันแบบ X O เงี้ย ถ้าเราห่วงสวยมันก็จะไม่กระตุ้นถึงกล้ามเนื้อหน้าของเรานะคะ ก็คือพูดให้สุดเลย คือ X ก็ต้องสุด O ก็ต้องสุดนะคะ X O X O ทั้งหมด 15 รอบนะคะ X O นับเป็น 1 นะคะ เริ่มเลยค่ะ X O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  และต่อไปนะคะจะเป็นท่าอมอากาศนะคะ ให้เพื่อนอมทิ้งไว้แล้วก็นับ1ถึง10ในใจไปพร้อมๆกับหลินนะคะ เริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 ทำไปทั้งหมด 5 รอบนะคะ
ต่อไปนะคะเราจะอมอากาศสลับข้างนะคะ เราก็จะได้กล้ามเนื้อแบบพวกลดไขมันพวกบริเวณแก้มล่างแก้มกลาง ให้เรา อมซ้ายขวาสลับกันนะคะ อมอากาศ ถ้าเพื่อนๆไม่ถนัดอมอากาศเอาน้ำมาอมก็ได้นะคะ แต่อันนี้หลินไม่มีน้ำจะอมอากาศเนาะ เริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14 15 16 17 18 19 20 21 22 23 24 25 26 27 8 29 30
ทำไปทั้งหมด 30 ครั้ง จะรู้สึกแบบเมื่อยที่กล้ามเนื้อก็จะเป็นท่าบริหารที่ได้ลดไขมันช่วงตรงนี้กับ แก้มตรงกลางนะคะท่าต่อไปนะคะท่า ตูดแก้มแบบนี้เริ่มค่ะ
1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
ท่าสุดท้ายของวันนี้นะคะก็คือท่าจูบเพดานนะคะท่านี้จะช่วยให้กรอบหน้าเราชัดขึ้นแล้วก็บริหารกล้ามเนื้อบริเวณลำคอแล้วก็ได้บริเวณเหนียงด้วยนะคะทำทั้งหมด5ครั้งนะ
1 2 จูบเพดานนะคะท่านี้ 3 4 ครั้งสุดท้ายนะคะ 5
นะคะก็คือได้ทั้งใบหน้าของเราเลยก็จะทำให้ใบหน้าเราเล็กเรียวได้จริงๆนะคะเพื่อนๆจะแบ่งทำเป็นเซตนับเป็นเซตแล้วก็ทำเวลาไหนก็ได้นะคะอันนี้เป็นท่าบริหารหน้าทั้งหมดที่หลินไปคัดมาแล้วรู้สึกว่าเฮ้ยมันได้ตึงทั้งหน้าเลยอะไรอย่างนี้นะคะก็คือเอามาฝากกันเนาะอะไรดีๆก็เอามาแชร์อะไรที่ทำให้สวยแพงแบบที่ไม่มีราคาหรือราคาประหยัดชนีก็จะรีบเอามาแชร์เพื่อนๆเลยค่ะออกกำลังกายประจำออกกำลังกายแบบสม่ำเสมอดื่มน้ำให้เพียงพอต่อที่ร่างกายของเรานั้นต้องการนะคะตัวหลินเองหลินดื่มวันละ 2-3 ลิตรเลยนะเพราะว่าหลินออกกำลังกายแล้วก็ดื่มน้ำก็จะช่วยลดหน้าอ้วนหน้าบวมได้ด้วยนะคะ